ดูใจพระคอมเสืออัรับนมสดเอ็มคาลบเอตัวกยานลยที่ยานาเลยที่เฮ้เฮ็ดเยโยโอ้เซาเา để xưa có hẹn rồi đó. <laughs> Đói, bỏ áo. Ở đây, ở đây xem, khảo không, thua áo. Đấy, được quá. con nhé, Thai ai con, <laughs> Chưa con người ai con. hết Cười là há nằm, bên đây đấy. ตายเด้อลุมมากบนท่านเนาะลุงกินมัดจผมเลยวตาเตรียครื่องแลอือ่าทำแล้่คำวขนาดอื่ได้ก่น